คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่ม มีหนวดให้โลกจำ ฟังสดทุกวันจันทร์ถึงพุธ ตั้งแต่เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันค่ะ
อ่ะมากับเรื่องของหนูดีกว่าเรื่องสุดท้ายของวันนี้แล้วพี่ออฟค่ะ
เออ มา
หนักใจอยู่เหมือนกัน
ทำไม?
เพราะว่าเรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะพอควร
เออ
ต้องขออนุญาตพี่ๆอย่างนี้ค่ะบางอันที่หนูจำรายละเอียดไม่ได้
อืม
จะขออนุญาตก้มหน้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมสักครู่หนึ่งนิดนึงนิดหน่อยนะคะพี่ๆขาพร้อมไหมพี่ออก
อืม พร้อม
หนูไม่พร้อม
อ้าว ไม่พร้อม อ้าว ไป ๆ สิ
ขออนุญาตลา <laughs> ไม่ใช่มาเรื่องนี้เป็นเรื่องของคุณนาวินค่ะพี่หนูอ่ะให้ชื่อเรื่องเป็นว่าเศษเถ้าผงดำแน่นอนเศษเถ้าผงดำมันจะมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหมเดี๋ยวรอมาฟังในตัวเนื้อเรื่องนะคะ
ครับ โอ้โฮ ครับ
เรื่องของคุณนาวินค่ะเล่าให้ทางหนูฟัง
อืม
โดยตรงเลยโทรมาหาหนูแอดครับผมมีเรื่องเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีก่อน
อืม
เขาอะบอกว่ามีพี่ชายคนหนึ่งที่เป็นเอ่อแฟนเขามีเขามีแฟนแล้วแฟนเขามีพี่ชายคนหนึ่งชื่อว่าโต้งต้องบอกก่อนลักษณะนิสัยของพี่โต้งเนี่ยเป็นคนที่เอ่อเขาเป็นหัวหน้างานคนเนาะแล้วเขามีนิสัยที่แบบว่าลูกน้องรักมากมาเลยเป็นอะไรมาเลยเดี๋ยวพี่ช่วยมาเลยพี่ทำนู่นทำนี่ให้เดี๋ยวพี่ช่วยแต่เองต้องทำให้ได้นะหลังจากที่พี่ช่วยไปแล้วลูกน้องรักหัวหน้างานรักแล้วหนึ่งสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นอยู่จังหวัดจังหวัดหนึ่งพี่ที่อยู่ตรงโรงงานอุตสาหกรรม
อืม โอเค
หนูขออนุญาตบอกโรงงานเอ้ยหนูขออนุญาตบอกสถานที่เป็นแถวแถวลพบุรีไม่ให้ไปอยู่แถวเอ่อชลบุรีแล้วกัน
อืม อืม
มันอยู่ลพบุรีมันอยู่ลพบุรี
<chuckles>
มันอยู่ลพบุรีค่ะทีเนี้ยค่ะพี่โต้งอ่ะด้วยความที่เขาเอ่อทำงานโรงงานเนาะแน่นอนเข้าเป็นกะอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือดึกค่ะ
อืม
แต่ตัวของพี่โต้งเนี่ยเป็นคนที่ไม่จะพูดยังไงอะพี่ออกที่แบบว่ารักงานมากๆอะถ้าคนเนี้ยไม่ไม่มาเดี๋ยวเขาเข้าแทนได้
โอเค เป็นคนทุ่มเททุ่มเทกับงานอืม
เออเป็นคนทุ่มเทใช่แบบว่าคนนี้ลาผมไม่ไหวครับเดี๋ยวไม่เป็นไรพี่ไปเลยเดี๋ยวพี่เข้าแทนพี่ช่วยน้องได้อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความที่เขาเป็นผู้นำนะเป็นหัวหน้า
ใช่
เป็นอะไรนะ เออ อา
ใช่เขาก็เลยแบบอ่ะโอเคเดี๋ยวเขาเข้ามาแต่ทางตัวพี่โต้งเนี่ยเขาจะบอกว่าเขาสุขภาพแข็งแรงมากถึงว่าเขาจะเปลี่ยนกะบ่อยก็ตามทำงานที่เนี่ยมาหลายปีแล้วเปลี่ยนกะบ่อยแต่เขาสุขภาพแข็งแรงมากแต่มันจะมีอยู่วันหนึ่งพี่ออก
อืม อืม
เขารู้สึกเหมือนแปลกๆแปลกในที่เนี้ยคือเขาอะแสบบริเวณท้ายทอยต้นคอเขา
โอเค
ใช่ แล้วเหมือนมีรอยแดงๆเขาไปเขาดูแล้วนะมันเหมือนมีรอยแดงๆ
อืม
แล้วเหมือนความรู้สึกเขานะเหมือนมีเล็บเนี่ยมาจิกเขาอยู่บนต้นคอ
เฮ้ย เออ
อืมเขารู้สึกแบบนั้นด้วยความที่เขาคิดว่าเขาอาจจะเป็นแบบว่าทำงานหนักหรือเปล่าเพราะว่ายกของหรือเปล่าเส้นยึดหรือว่าอะไรต่างๆนานาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขายังทำงานต่อจนกระทั่งสามวันวันที่สามเนี่ยมันอาการมันหนักขึ้นเรื่อยๆพี่ออกจากรอยแดงมันกลายเป็นเหมือนรอยไหม้พี่ออกเหมือนคนเห็นแบบว่าถูกไฟไหม้ไหม
อืม อืม เฮ้ย เออๆๆ
รอยประมาณนั้นเลยพี่ออกแล้วมีบางอย่างที่ออกมาคือกด กรด
อะ อะไรนะ กรด
กรด
กรดคืออะไร?
กรดเหมือน เหมือนกรดไหลย้อน หรือเป็นแบบว่าอะไรสักอย่างอะที่เป็นน้ำพุพองออกมาบริเวณต้นคอของเรา
อ๋อโอเค คล้าย ๆ น้ำ อ น้ำ น้ำหนอง น้ำน้ำหนอง
อาใช่ๆๆใช่
น้ำเหลือง อะไรอย่างงี้เปล่า?
ๆ แบบนั้นเลย
อา ๆ ๆ ๆ
พี่ พี่นาวินเนี่ยเขาก็เล่ามาว่าพี่โต้งอะเริ่มอาการแบบเนี้ย
อืม
แล้วด้วยความที่เขาอะไม่เชื่ออะไรแบบนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผีหรือเรื่องอะไร เขาก็คิดว่าด้วยสุขภาพเขาแหละ เขาอาจจะเกิดกับการแบบ แพ้อะไรมาสักอย่างหรือเปล่า
ครับ
เขาก็เลยขออนุญาตจากทางบริษัทโรงงานเขา
อืม
ขอตัวลากลับบ้าน เขาลากลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่เขาค่ะ พ่อเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขามีอาการแบบนี้ก็เลยขอตัวลากลับมา
อืม
หลังจากที่เขาลากลับมาเนี่ยเขาก็ไม่นิ่งนอนใจไปหาหมอทันทีพี่ออก
เออ
เขาไปตรวจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นตรวจประจำปี ตรวจเจาะเลือดอะไรต่างๆนานา หมอก็บอกว่าคุณไม่ได้แพ้อะไรเลยนะ ผลออกมาทดเทสที่เทสอะว่าคุณแพ้อะไรไหมคุณไม่ได้แพ้อะไรเลย
เออ
อาการของคุณไม่ได้แพ้หรือว่าไม่เป็นอักเสบจากอะไรทั้งนั้น
เออ
หนึ่งสิ่งคือถ้ามีอาการแบบนี้เหมือนขาพี่ออกเป็นอะนั่นคือการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือเปล่า หมอก็บอกว่าไม่ใช่
เออ
เขาก็ได้ให้แค่ยาแก้อักเสบเพื่อลดบรรเทากับยาแก้ปวดอีกหนึ่งอย่างคือยาแก้แพ้มาทาบริเวณตรงที่มีแผลตรงนั้น
อืม อืม
เขาก็กลับบ้านมาปกติพี่
อืม
ก็ใช้ชีวิตที่ลามาอย่างแบบว่าได้เวลาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <coughs> แต่เรื่องขออภัยค่ะ แต่เรื่องมัน <tsk> ไม่ได้จบแค่นั้นพี่ เพราะมันมีบางอย่างผิดปกติ
อืม
ตกมาคืนนึงแม่เขาเนี่ยนอนอยู่บนห้องกับพ่อ แม่เขาได้ยินเสียงแปลกๆ เหมือนคนเท้าหนักเดินตุ้ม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 
เออ
เขาก็มาคิดว่าโจร เขาก็เลยออกมา เพราะกลัวไม่ได้ยังไม่เรียกพ่อ เพราะกลัวพ่อแบบหงุดหงิดโวยวาย
อือ ๆ ๆ
ก็เปิดประตูออกมา ไม่เห็นอะไรเลย เสียงที่เขา มันเป็นแค่เสียงที่เขาได้ยิน พอเปิดประตูมันไม่เห็นอะไรเลยพี่ออก มืดดำสนิทเหมือนบ้านเขาปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืม
เขาก็เลยเดินสำรวจบริเวณบ้านเขานั่นแหละ เดินเดินเดินจนมาเจอหน้าห้องของคุณโต้ง
อืม
เห็นเศษผงดำๆบางอย่าง
เฮ้ย
อยู่หน้าห้องของคุณโต้งนั้นเลยพี่ออก
เออ ๆ ๆ
เขาก็ <tsk> ไม่คิดคิดไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขาก็พยายามที่จะเอาไม้กวาดมากวาด แต่พอเขาได้เข้าใกล้ไป
อืม
มันเหมือนเศษธูปสีดำ
ฮะ
อะไรบางอย่าง
เออ
ที่เหมือนเหมือนกระจัดกระจายกันอยู่หน้าห้องคุณโต้ง
อืม ๆ
ความที่เขาอะด้วยความเป็นแม่เนาะเขาคิดว่าเรื่องนี้มันผิดปกติแหละ เขาขอยังไม่ทำความสะอาดละกัน ให้อยู่ตรงนั้นก่อนแล้วเช้าอะเดี๋ยวจะเรียกทั้งคุณโต้งและพ่อออกมาดูพร้อมกัน
อืม
ตกไปตอนเช้าค่ะพี่ๆเสียงจี้ดังนิด
อืม มีเสียงจี่เหรอ?
ๆอืมอ่ะโอเคเดี๋ยวให้ทางหลังบ้านแก้ไขนะคะ ต่อไปพี่ออกนะ
อืม
พอตกมาตอนเช้าเนี่ยเขาอะรู้สึกว่าเขาอะรู้สึกว่าอืมมันไม่ดีแล้วแม่เนี่ยก็เลยเรียกพ่อแล้วก็คุณโต้งออกมาดู
อืม
หลังจากที่เขาออกมาดูอะมันปรากฏว่าเป็นเหมือนเถ้ากระดูก
โอเค
บวกกับธูปที่อยู่ตรงนั้นที่เป็นพื้นหน้าห้องแล้วไม่ทราบสาเหตุว่ามาจากไหนเพราะว่าทางทางคุณโต้งเนี่ยด้วยความที่กลับมาลางานอ่ะเขาไม่ออกไปไหนอยู่แล้วเพราะเขาเจ็บแผลอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยทำการที่แบบว่าอ่ะไปหาหมอไปแล้วไม่เป็นไรงั้นอยู่ตรงนั้นก่อนละกันดูอาการของลูกของตัวเองไป
โอเค อืม ครับ
ดูอาการอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆค่ะพี่แล้วเขาด้วยความเครียดและแม่เริ่มวิตกกังวลเขาก็เลยทำให้มันสบายใจคือออกมารดน้ำหน้าบ้านรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน
อืม โอเค
พอเขาออกมาเนี่ยค่ะพี่ๆขาออกมาปุ๊บเขาก็รดน้ำเนาะแต่มียายคนนึงค่ะ
อืม
เดินมามียายคนนึงเนี่ยเดินมาแล้วก็มาพูดกับเขาว่า
อืม อืม
เมื่อสาเมื่อเมื่อคืนน่ะตอนตีสามอ่ะมันเหมือนมีอะไรลอยออกมาไม่รู้จากห้องของคุณโต้ง
อืม
ลักษณะเป็นกลุ่มควันสีกลุ่มควันสีดำลอยออกมาคุณโต้งก็เริ่มงงค่ะพี่
อืม อืม
ว่ามันคืออะไรกันแน่และทำไมตัวเขาในห้องเขามีกลุ่มควันดำลอยออกมาอย่างนั้น
เออ
ด้วยความที่แม่เขาได้ยินอย่างเงี้ยเขาก็เลยไปพูดกับลูกเขา
อืม
ว่าโต้งไปทำอะไรมาหรือเปล่าก่อนกลับบ้านทำไมยายข้างบ้านเห็นเป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
คุณโต้งก็นึกอยู่นานเขาก็แค่ทำงานกลับบ้านมาเปลี่ยนเวรสับเวรกับลูกน้องเขาหนีไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
คุณโต้งก็เริ่มสงสัยแล้วแต่คุณโต้งอ่ะพูดไปกับแม่คำหนึ่งว่าช่วงเนี้ยเขาฝันแปลกๆแปลกๆที่ว่าเนี่ยในฝันน่ะเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มาในลักษณะรูปร่างคือผิวดำ
อืม อืม
เหมือนถูกไฟไหม้ครึ่งหนึ่งพี่ออก
เออ
แล้วชอบเอามือของตัวเองเนี่ยมาบีบตรงท้ายทอยของเขา
อุ๊ย
ตรงที่เขาเจ็บเลยพอดี
เออ
มันตรงเดียวกันเลยเขาก็บอกแม่ไปอย่างนี้แม่เขาก็ด้วยความที่เชื่ออยู่แล้วโดยส่วนตัวแม่เขาก็เริ่มไม่ดีแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้ว
ครับ ครับ
เขาก็เลยโทรหาพระอาจารย์รูปหนึ่งที่เขาศรัทธา
อืม
นัดแนะวันกับพระอาจารย์มาค่ะพระอาจารย์ก็บอกว่างั้นโยมเดี๋ยวมาวันนี้พระอาจารย์ไม่ได้รับแขกไม่ได้มีใครเดี๋ยวเอาลูกลูกของโยมมาด้วย
ครับ อืม
พอไปถึงวันค่ะเขาเข้าไปในที่กุฏิพระอาจารย์
ครับ
เป็นวัดวัดหนึ่งแล้วกันเนาะได้ไปนั่งประชันหน้าด้วยกันคุณแม่ยังไม่ทันพูดอะไรเลยพี่ออก
เออ
พระทักมาคำแรกเลยโยมลูกลูกของโยมน่ะโดนของที่มากับลม
โดนของที่มากับลม
ใช่
โอเค
อืม
โอเค
แล้วคุณโต้งกับแม่ของคุณโต้งเนี่ยงงพี่
เออ
แน่นอนมันคือคุณไสยหรือไสยศาสตร์บางอย่างที่เขาอาจจะส่งมากับลมแต่ทำไมเขาถึงโดนเขางงอันนี้มาก
ใช่ไงเออ
อืมท่านก็เลยเล่าว่ามีบางคนที่ใช้ผงพายค่ะซึ่งเป็นผงเถ้ากระดูกของคนตายทั้งกลมผสมกับน้ำมันพายและเถ้าธูปพี่ออก
อืม
แล้วเป่ามาตามลมในทิศอัปมงคล
โอเค
พอผงนั้นลอยเข้าไปโดนตัวคนที่ดวงอ่อนนะหรือจังหวะดวงตกพอดีของก็จะเข้าง่ายโดยไม่รู้ตัวโดยเฉพาะผ่านทางช่องหูของเราหรือต้นคอของเรานั่นเอง
อืม โอเค อา
ซึ่งเป็นจุดเปิดของธาตุในร่างกาย
ครับ
อืมคุณแม่เริ่มร้อนใจและรีบถามว่าท่านช่วยลูกช่วยลูกของเอ่อของเราหน่อยทำไมลูกของเราโดนอย่างนี้แล้วก็เปิดแผลให้ดูว่าลูกอ่ะมีรอยตรงนี้นะเออที่ที่มันเกิดขึ้นพระท่านก็แน่ใจแล้วว่าลูกของ
เออๆๆ อื ม มีแผล อา โดนของแล้วล่ะอืม
ใช่โดนแล้วเนี่ยเรียบร้อยท่านก็เลยบอกว่างั้นให้คุณแม่เนี่ยไปเตรียมของบางอย่างมาทำพิธีนะเดี๋ยวพอเตรียมเสร็จแล้วอ่ะค่อยกลับมาหาเขาซึ่งของนั้นได้แก่น้ำสะอาดที่รองรับน้ำค้างตอนตีห้าดอกบัวขาวธูปดำแล้วที่ที่สำคัญเลยเป็นเสื้อของคุณโต้งที่ใส่นอนตอนเริ่มมีอาการพี่ออก
เออ
พอคุณแม่ได้ทุกอย่างตามที่พระอาจารย์บอกแล้วเขาก็นำมาหาพระ
อืม
ท่านก็รีบทำพิธีโดยการท่องคาถาตามที่ท่านร่ำเรียนมา
ครับ
แล้วก็ปัดเป่าด้วยใบไม้ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งใบ
อืม
แล้วย้ำกับคุณโต้งว่าเอาน้ำมนต์ที่ทำพิธีกรรมวันนี้เอาไปอาบเจ็ดวันเจ็ดคืนพร้อมกับสวดมนต์บทหนึ่งที่เขายื่นไปให้คุณโต้งหลังจากที่เขายื่นไปให้คุณโต้งเนี่ยค่ะคุณโต้งก็รับมาแต่โดยดีแล้วทำปฏิบัติตามที่ทางพระอาจารย์บอกตั้งแต่วันที่หนึ่ง
อืม
สองสาม
อืม
สี่ดำเนินมาเรียบเรียบง่ายมากพี่ออกแต่มันอยู่ในคืนที่ห้า
ครับ
ที่คุณโต้งอาบน้ำทำอะไรเสร็จเรียบร้อยกำลังจะมาสวดมนต์บทที่ท่านให้มันกลับกลายมาเป็นเขาร้อนแสบแผลมากจนเขาท่องไม่ไหวเขาก็เลยวิ่งเข้าไปในห้องน้ำเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยมันมันร้อนเหมือนเหมือนเราโดนแดดหรือว่าเราโดนโดนไฟลวกอะไรสักอย่างเออมันร้อนขนาดนั้นเขาก็เลยวิ่งไปห้องน้ำส่องกระจกดูเขาเห็นสิ่งหนึ่งพี่ออกเป็นควันบางอย่างที่มันลอยออกมาบริเวณหลังคอเขา
อืม อืม อาๆโดนไฟลวกอา เออ
เขาส่องกระจกไปพยายามดูแผลส่องไปปรากฏว่าเขาเห็นหนึ่งอย่างคือผีผู้หญิงคนนั้นที่เขาฝันถึงมาตลอดแล้วมาในรูปร่างที่ปกติพร้อมกับยิ้มให้
เออ บ้า
เออ
เห็นยัง เห็นยังไงนะ เห็นในกระจกเหรอ หรือว่ายังไง?
ใช่ สมมุติเนี่ยคือกระจกแล้วเราอยู่ตรงนี้เขาเห็นสะท้อนกระจกผู้หญิงอยู่ข้างหลัง
เออ อุ๊ย
ใช่แต่มาในรอบนี้คือยิ้มให้พร้อมกับไม่ได้บีบคอของคุณโต้งแล้วนะ
แล้ว อ๋อ โอเค เห็นควันก่อน ถูกไหม
ใช่
แล้วเห็นผู้หญิงอยู่ข้างหลัง
ใช่
เออ ๆ ๆ
อ่าและหลังจากนั้นคุณโต้งเริ่มสติแตกแล้วแต่ผู้หญิงคนนั้นหายไปพี่ออกพร้อมกับควันที่มันหายไปด้วย
อืม
เขาก็เลยรีบกลับมานั่งทำจิตให้ดีแล้วก็นั่งสวดมนต์ต่อให้จบในคืนที่ห้า
เออ
เขาก็ได้เล่ากับแม่ว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แม่เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรทำไปตามที่พระอาจารย์พูดแล้วถ้าไม่หายเดี๋ยวเราค่อยกลับมาว่ากัน ดำเนินไปต่อยันคืนที่หกค่ะ
ครับ
คืนที่หกมันไม่มีอะไรไปต่อในคืนสุดท้ายคืนที่เจ็ดคุณโต้งอาบน้ำเรียบร้อยตามอาบน้ำมนต์เรียบร้อยแล้ว
อืม อืม
ก็มาสวดมนต์เหมือนเดิมครั้งเนี้ยในการสวดมนต์มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นพี่ออกแต่หลังจากที่เขาสวดมนต์เสร็จแล้วในคืนที่เจ็ดเนี่ยเขาได้เข้าไปในห้องเหมือนเดิมนั่นก็คือห้องน้ำวันที่เจ็ดแล้วเขาก็อยากรู้ว่าพระอาจารย์เนี้ยที่ที่แก้เขาอ่ะมันได้จริงหรือเปล่า
อืม
เขาก็เลยกลับไปดูเปิดเอ่อผมเนาะผมของผู้ชายแล้วก็เอ่อดูตรงกระจก
กระจก อา
มันกลายเป็นแผลที่เหลือแค่รอยแดงๆในลักษณะที่มันดำเหมือนมีรอยไหม้พร้อมกับมีน้ำหนองหรืออะไรไหลออกมากลิ่นเหม็นๆอ่ะมันหายไป
เออ
เหลือแค่รอยแดงเขาก็รู้สึกว่าโหพระนี้ของจริง
อือๆๆ
มันหายไปจริงๆแล้วสิ่งที่เขาเจอมันคืออะไรเขาก็ยังงงสงสัยอยู่เขาก็เลยไปเล่าให้แม่ฟังว่าครบเจ็ดวันแล้วนะ
ครับ
แล้วแผลมันหายไปแล้วแม่เขาก็บอกว่าโอเคงั้นก็กลับไปหาพระอาจารย์
อืม
เพื่อไปขอบคุณท่านท่านก็รับคำขอบคุณนั้นมาแล้วบอกให้ทางพี่โต้งเนี่ยเหมือนพกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่างไว้คุ้มครองกับตัวเองหน่อยแล้วกันไม่งั้นก็จะเจอบางสิ่งบางอย่างที่ลอยตามลมกลับมาอย่างนี้
อืม
หลังจากไม่นานค่ะหลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปเนาะที่คุณโต้งได้ไปกราบลากราบกราบขอบคุณพระอาจารย์มาแล้วกลับมาดูแผลจากรอยไหม้ที่น้องบอกมันหายไปเหลือแค่รอยแดง
ครับ ครับ
แล้วรอยแดงมันหายไปกลับมาเป็นผิวหนังเราปกติพี่ออก
โอเค
ยาหมอไม่ได้ช่วยแต่แค่เจ็ดวันที่พระอาจารย์ให้ทำมันดันหายคุณโต้งเนี่ยก็เลยเชื่อเริ่มเชื่อมาจากนั้นเหตุการณ์นี้คุณโต้งบอกว่าเขาเชื่อในสิ่งลี้ลับเลยทันที
อืม
เชื่อแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อะแล้วกลายเป็นคนที่ไหว้พระทำบุญแล้วก็พกของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะเขาเชื่อว่าเขารอดมาได้เพราะบุญที่เขามีอีกหนึ่งอย่างคือบารมีของพระท่านนั้นที่ช่วยไว้
โอเค
อืม
คือพี่ พี่สงสัยอย่างหนึ่งว่า โอเค
ค่ะ
คุณโต้งทำงานโรงงาน ทำงานปกติเหมือนทั่วไป แล้วไปโดนของได้ยังไงอะ
อืม
เออ
สำหรับหนูหนูก็ได้ถามเขาเนาะมาแบบว่าพี่โดนได้ยังไงพี่เขาก็ในการสันนิษฐานของเขาละกัน
เออ ๆ ๆ อืม
อาจจะเป็นช่วงในขณะเดินทางขับรถไปที่โรงงานหรือเปล่าหรือในตอนที่เอ่อเขาออกไปในนอกสถานที่ที่เป็น outdoor ไม่ใช่อยู่ในโรงงานอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นช่วงจังหวะนั้นพอดีซึ่งแน่นอนที่หนูบอกไปข้างต้นว่าเขาเปลี่ยนกะสับกะบ่อยๆอาจจะเป็นช่วงเช้าไม่ก็เป็นช่วงเย็นตกกลางคืนอย่างนี้ก็ได้
โอเค
อืม
ม ม แล้วเขา แล้วคนที่ ท คนที่ปล่อยอะ เขามีจุดประสงค์อะไร คือหมายความว่า หมายความว่าเขาปล่อยเนี่ย เพื่อมาทำร้ายคุณโต้ง หรือเขาปล่อยเพื่อแบบเป็นลมเพลลมพัด ปล่อยของเพื่อแบบเวลาคนเล่นไสยศาสตร์อะ เขาจะปล่อยของวันพระวันโกน
อืม
เขาจะปล่อยของ
อืม
ส แบบไหน เขาจะมาทำร้ายคุณโต้ง หรือเขาปล่อยลมเพลลมพัด
หนูรู้สึกว่าตามที่คุณนาวินเล่ามาเนี่ย น่าจะเป็นลักษณะของลมเพลลมพัดมากกว่า
อืม
ที่คำพระอาจารย์พูดว่าของมันมากับลม
โอเค
อืม
หมายความว่าคนที่เขาเล่นไสยศาสตร์ เล่นของดำเนี่ย พอถึงวันพระวันโกนเนี่ยของมันจะร้อน
ค่ะ ใช่
แล้วเขาต้องปล่อยของ
ใช่
ปล่อยของออก
อืม
แสดงว่าคุณโต้งเนี่ยเหมือนกับ เอ่อ จังหวะช่วงนั้นน่ะ
อืม
ดวง ดวงไม่ดีบวกอ่อนแออะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ก็เข้าทางอะไรนะ ลมทางทิศ ทิศอัปมงคล
ใช่ ถูกต้อง ที่อัปมงคล
เข้าทางหูบ้าง เข้าทางอะไรบ้างงี้เหรอ
ต้นคอใช่
อ๋อ
อืม
โอเค
นั่นก็เลยเป็นหนึ่งเรื่องที่คุณนาวินเล่าให้ฟังกับหนูมาว่า
อืม
เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่พี่ชายแฟนเขาเจอ อืม
อืม
พี่ๆท่านไหนที่เดินทางเป็นตอนกลางคืนแล้วกันเนาะ มันอันตรายมากๆนะคะ
เออ
พี่ๆขา รบกวนก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าความเชื่อของพวกเรานะ มีสิ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ติดไว้มากับตัวหน่อยก็ยังดี อาจจะป้องกันในสิ่งพวกนี้ได้ อืม
บอกเลยว่าถ้าไปสถานที่ที่คิดว่า เอ่อ ไม่มั่น ใจ
อืม
พระ พระ
อืม
คล้องพระ คล้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้หน่อย
ใช่
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามฉัน